วัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้วันอังคารครับพี่น้องวันอังคารวันที่แปดนี่แหละครับช่างเพิ่นก็ได้เข้ามาทำงานครับช่างฉาบครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศวันอังคารครับนี่รถเต็มเลยครับพี่น้องนี่ครับรถช่างสามคันแล้วพี่น้องนี่ครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ใกล้สิเดินทางแล้วครับ ประมาณเก้าโมงแล้วครับเก้าโมงกว่าน้องก็สิเดินทางครับนี่ครับช่างไฟเพิ่นมาเจาะครับพี่น้องมาเจาะร่องเพื่อเดินสายไฟพี่น้องเพราะว่างานฉาบมันละเอียดครับเพิ่นมาเจาะใหม่นี่ครับบรรยากาศการทำงานครับวันอังคารหลังเมื่อวานช่างฉาบเพิ่นได้ฉาบไปแล้วส่วนหนึ่งครับมื้อนี้เพิ่นสิฉาบห้องข้างบนครับสองห้องนะครับเพิ่นสิฉาบข้างบนสองห้องครับมื้อนี้เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศครับ การทำงานนี่ครับสมปูนตามเคยครับมื้อนี้นี่ครับช่างฉาบเพิ่นเก็บรายละเอียดอยู่ครับนี่นี่ครับเพิ่นสิเตรียมขึ้นไปฉาบข้างบนสองห้องครับห้องหน้าระเบียงกับห้องหลังระเบียงครับนี่นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับมื้อนี้ก็นี่สู้ๆครับนี่ช่างเราครับฝากเป็นกำลังใจครับให้ช่างทุกคนครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีความคืบหน้าไปหลายครับมีความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆแล้วครับนี่นะครับช่างไฟมาเจาะท่อเพิ่มครับเป็นไฟกิ่งครับพี่น้องหน้าบ้านไฟโชว์นี่ครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็มีความคืบหน้าไปหลายครับนี่ครับปูนฉาบครับพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าๆครับนี่ครับน้ำข้างบนก็สิไหลออกมาเพิ่นจะเจาะครับพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีหม้องระบายครับก็ต้องเจาะครับนี่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสดๆครับหลังบ้าน หลังสร้างบ่ได้ฉาบเป็นบางส่วนแล้ว นี่แหละครับพี่น้องไผว่าบ่มีประตูครับนี่ อันนี้ก็ประตูห้องเก็บของข้างล่างครับนี่ ช่างเพิ่นก็ได้ ทุบแล้วครับนี่เพิ่นได้เอาหินเจียปาดแล้วครับนี่ เพิ่นเอาหินเจียปาดแล้วครับ เป็น รูปทรงแบบนี้ครับ เป็นประตูครับห้องเก็บของ นี่ห้องเก็บของใหญ่ครับ เดี๋ยวต่อไฟเข้ามาอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเราต่อไฟเข้ามาอีก อันนี้ห้องเก็บของ ไว้ให้พ่อเอกแม่หน่อยครับ เก็บของ ให้แฟนคลับเพิ่นเอาให้ครับ เพราะว่าเก็บไว้หน้าบ้านก็หลายครับ เก็บไว้ข้างหลังนำ นี่ครับ อันนี้เป็นห้องครัวครับ สร้างก็คอยทำงานแล้วพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับมื้อนี้พาขึ้นมาหลังบ้านครับ นี่ เมื่อวานเพิ่นได้ฉาบครับนี่ ยังบ่ทันแห้งดีดอกครับนี่ปูนกำลังเซ็ตตัวเข้าให้มันแห้งครับนี่ พี่น้องอาจจะเห็นขาวๆด่างๆครับมันก็สิค่อยแห้งเป็นบางส่วนครับ นะครับ หลังงานฉาบเราครับเนี่ย ก็สิค่อยแห้งไปเรื่อยๆครับเมื่อวานฝนตกมาใส่ นะครับขาวๆนี่ครับก็สิค่อยแห้งไปเรื่อยๆ นะครับงานฉาบเราครับ ช่างมันก็ได้ ทำงานไปเรื่อยๆแหละครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ช่างทุกคนครับ นี่ครับข้างบนช่างมันก็เริ่มทำงานแล้วครับ เริ่ม สิไปฉาบแล้วครับพี่น้อง เริ่มเอาปูนขึ้นไปฉาบ พอเอาขึ้นไปบ่ได้ครับเพราะว่าช่างเพิ่นทำงานเดี๋ยว กรีดเพิ่นครับเพิ่นฉาบแล้วเดี๋ยวผมสิ เก็บรายละเอียดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ นี่ครับบรรยากาศวันอังคาร ฝากเป็นกำลังใจให้ช่างทุกคนครับ ก็ทยอยเอาปูนขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ว่าห้องข้างบนครับ อันนี้ปูนกับมันแห้งดีแล้วครับนี่ สิคอยเช็ดโตไปเรื่อยๆแล้วครับ นี่ครับสร้างผสมปูนครับ นะครับ สร้างมันก็ไปสิสร้างข้างบนครับมื้อนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ช่างทุกผู้ทุกคนครับ ก็คอยเก็บงานไปเรื่อยๆแหละครับความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ หลังสาบเมื่อวานก็แล้วเป็นส่วนหนึ่งแล้วครับ พอแห้งเรื่อยๆล่ะครับ อันใดที่มันแห้งมันจะเป็นด่างๆขาวๆนะครับพี่น้อง อันใดที่แห้งแล้วก็สิเป็นด่างๆขาวๆที่พี่น้องเห็นอยู่นะครับ มันสิบ่แห้งพร้อมกันหมดเด้ครับมันสิคอยเซ็ตโตไปเรื่อยๆแต่มีแดดแห้ง สิแห้งเร็วครับแต่ ย้านแต่ฝนนี่แหละครับพี่น้องฝนตก อิหยังก็แห้งช้าครับถือปูน บ่ได้ครับเฮ็ดงานยากพี่น้องถ้าฝนตกมาก็เฮ็ดงานยากครับ นี่ครับสร้างผสมปูนครับส่วนหนึ่ง นะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เตรียมเดินทางแล้วครับนี่ เพิ่นก็สิได้เตรียมออกเดินทางไปแสดงต่อครับแถวกรุงเทพ เริ่มเก็บของขึ้นรถแล้วครับนี่เริ่มเก็บของขึ้นรถแล้ว เรามาเบิ่งงานเราส่วนหนึ่งครับนี่ นะครับช่างก็ทยอยส่งปูนขึ้นไปชั้นสองครับ สิบ่ได้เอาขึ้นมาหน้าบ้านครับสิเอาขึ้น ทางทางครัวครับพี่น้องสิเอาขึ้นทางครัวครับ เพราะมันง่ายครับเพราะมันอยู่ใกล้ อยู่ใกล้เครื่องโม่ครับคอยทยอยส่งขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับให้ช่างเพิ่นฉาบครับเวลาภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับทุกผู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับเห็นส่งกำลังใจมาหลายครับ นะครับ สู้กันเต็มที่ครับ ช่างฉาบเฮาครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งครับ ช่างเพิ่น อันนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดครับ ปิดเปิดไฟครับ สวิตช์ปิดเปิดไฟ ไปจะเสียบ นะครับ เบิ่งบรรยากาศการทำงานครับ ของช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ วันอังคาร เขามือที่สองแล้วครับพี่น้อง ของการทำงานครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สอง หลังมื้อวานเพิ่นสาบไปครับส่วนหนึ่งนี่ครับ หลังมื้อวานเพิ่นสาบไปส่วนหนึ่งครับนี่ สิประมาณนี้แหละครับ ก็สิบ่อนแห้งดีนี่ครับ ปูนสิค่อยเซ็ตตัวเรื่อยๆแหละครับ พอกระแดดออกก็สิแห้งเร็ว แดดบ่ทันออกก็แห้งช้านิดนึงครับ นี่ครับ ผสมปูนอยู่ครับผม ปูนฉาบบ่ได้ผสมหยังครับ ผสมแต่น้ำครับ ผสมแต่น้ำ นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ช่างทำงาน เอาละครับ คลิปนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วครับ ผมก็สิลาพี่น้องไปก่อน มีหยังคืบหน้าผมมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ